เปิดเรตติ้งละครช่อง 3 ทั้งหมด ในปี 2563 มีทั้งหมด 19 เรื่อง แบ่งเป็นละครเย็น 3 เรื่อง ละครหลังข่าวอีก 16 เรื่อง หลังจากจบละครเรื่องตราบฟ้ามีตะวัน ทางช่อง 3 ก็นำละครเรื่องกงกรรมมารีรันนะคะ ในช่วงปลายปีก็เท่ากับว่าปีนี้ละครช่อง 3 ในช่วงเวลาละครหลังข่าวเนี่ย มีแค่ 16 เรื่องนะคะ ไม่รวมละครรีรันนะคะ เพราะว่าปีนี้ก็มีละครรีรันหลายเรื่องอยู่ แต่คลิปนี้รวมเฉพาะละครใหม่ ก็ไปดูกันเลย ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยเขามีเรตติ้งตอนจบสูงถึงเท่าไหร่กันบ้าง เราขอเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ ก็ไปเริ่มกันที่เรื่องแรก ดั่งดวงหฤทัย มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.2 ความทรงจำสีจาง มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.3 สัญญารักสัญญาลวง มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.4 ดวงแบบนี้ไม่มีจู๋ มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.5 วาสนารัก มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.5 สิงหนาคะ เป็นละครเย็น มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.7 พยากรณ์ซ่อนรัก มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 2.8 ผมอาถรรพ์ มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 3.0 เล่ห์บรรพกาล มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 3.2 ระบำเมฆ เป็นละครเย็น มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 3.4 เมียอาชีพ มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 3.4 ฟ้าฝากรัก มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 4.0 ฟากฟ้าคีรีดาว มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 4.1 มือปราบข้าวสารเสก เป็นละครเย็น มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 4.3 ตราบฟ้ามีตะวัน มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 4.4 ซ่อนเงารัก มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 4.5 ร้อยเล่ห์มารยา มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 5.3 อกเกือบหัก แอบรักคุณสามี มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 5.6 ทุ่งเสน่หา มีเรตติ้งตอนจบอยู่ที่ 5.7 สรุป ละครช่อง 3 ที่มีเรตติ้งตอนจบสูงเป็นอันดับหนึ่งของปีนี้ ก็คือเรื่องทุ่งเสน่หา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรตติ้งเฉลี่ยทั้งเรื่อง อันดับหนึ่งก็คือเรื่องอกเกือบหัก แอบรักคุณสามี อันดับ 2 ก็คือเรื่องร้อยเล่ห์มารยา อันดับ 3 ก็คือเรื่องทุ่งเสน่หา แล้วพวกคุณล่ะ ตลอดปี 2563 คุณชอบดูละครช่อง 3 เรื่องไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ส่วนการสรุปเรตติ้งทั้งหมดของทางช่อง 7 แล้วก็ช่องวันเนี่ย เดี๋ยวจะมาทำให้ในคลิปต่อไปนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป